ไม่เอาเขาไม่เข้าฟรีแล้วก็อย่าเถอะหัวร้องล่ะ
ทำไมชอบหาเรื่องใส่ตัววะ ลูกทัวร์กูเป็นคนไม่ดีเหรอ
เจ้าลูกทัวร์กู
ได้
ห้ามเดินลัดสนาม
เอาละครับทางขวานะครับจะเป็นเจดีย์ เชื่อกูปะ
เชื่อ ก็ได้
เดี๋ยวมึงก็รู้อะไรอะไรเป็นใจปะ
เฮ้ย แปลกนะ อากาศก็ร้อนนะ ทำไมไม่รู้ว่าลมแม่งพัดแบบเป็นใจอย่างวะ
รู้สึกสนุกว่ะ
ทำไมมาถ่ายนี่เหรอ
ไม่เป็นไรเลย
อยุธยา เรียนไปยังไงดีว่า จะเหยียบในสนาม เพราะเหมือนตรงนี้เขาสร้างขึ้นมาใหม่เลย
ไม่คือถ้าเขาไม่สร้างขึ้นมาใหม่ มันจะไปทางเดินอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ไม่
โบราณเหรอ
ไม่คนสมัยก่อนเขาสร้างขึ้นมาเลย
เราเดินวนกันได้ปะ
น่ะมึงอันนั้นก็คนสมัยก่อนสร้างสร้างขึ้นมานะ
เชี่ย
เฮ้ยสมัยก่อนมีตู้อย่างนี้ด้วยเหรอวะ เดี๋ยวอย่าง
ไม่มี
มี
มีสมัยก่อนเขาต้องจ่ายไฟให้
เนี่ยลูกทัวร์
มึงไม่รู้เหรอว่า
เดี๋ยว
ขุนนางเนี่ย เอานะครับคณะลูกขุนวันพีชของเราเราจะไปกันด้วยดีนะทุกคน
เฮ้ย ซัน
ว่าไง
เข้านี่เพื่อน
เอาดิ
อ่ะ
แต่เขาถ่ายรูปอยู่
น่าเข้านะเพื่อน
ก็เข้าดิรออะไร รอปะล่ะ
เดี๋ยว
ฐานหมายเลขยี่สิบแปดอุ้ยชื่อนี้เหรอเนี่ย
เนี่ยมึงเข้าประตูมึงเข้านี่ก่อนเลยเนี่ย
อะไรวิหารหมายเลข
วิหารแกลบ
ทัวร์
เอาละครับนี่คือ
ไม่รู้
วิหารหมายเลขยี่สิบแปดวิหารแกบนะครับตั้งอยู่บริเวณทิศตะวันตก
นี่ไงทำโฆษณาท่องเที่ยว
ของ
ไกลๆหน่อยไม้ไกลๆหน่อย
วัด นะครับโหนี่
ผมถามหนะครับในสมัยก่อนเขาเรียกว่าหมายเลขยี่สิบแปดจริงป่ะครับเนี่ย
คน
จริงครับเพราะว่าสร้างเป็นลำดับที่ยี่สิบแปดครับผม
เนี่ย ขนาดยังเป็นเลขไทยเลยอ่ะ
โอ้โห ยี่สิบแปดนะฮะดูด้วย
แล้ว แล้วแล้วข้างล่างอะครับ
ในสมัยก่อนมีป้ายนี้ด้วยเหรอ
เอ่อ small salmon hall number twenty-two
ไม่ มันชื่อนี้ไม่ใช่หรอ
Wahala Claps
เจ็ดเค
This is Wahala Gap. The hall is a small, so big and multi building located in the world.
ไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
จันเดี๋ยวสักพักก่อนฉันมึงไปนำตัวจริงๆนะ
ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ยินเลยข้างหลังไม่ค่อยได้ยินเลย
มึง คนคนแถวนี้คนต่างประเทศแถวนี้เยอะนะเพื่อนมึงใจเย็นนะคิมหาย
อ๋อชิบหายละ
คิมมันไปแล้วคิมมันอยากมันอยากมันอยากชมเพิ่ม
คิมอยากเสพบรรยากาศ
ที่มันไหนเข้าไปน้อยเหรอ
ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้
เอ้าคิมเดินไปแล้วอ่ะ ใจแล้ว
ไกลคนนี้เลย
เฮียโหไกลเกินมองไม่เห็นเลย
โอ้ยเฮีย
เฮียโคตรว่าไง
ดัน นี่นี่นี่ อันนี้คือรั้วรั้วสมัยก่อน
เนี่ย
รั้วสมัยก่อน
นะ
เชี่ยรั้วสมัยก่อนโอเคเลย รีวิวหน่อยสิว่ามันคืออะไรครับ
มันคือรั้วที่สร้างสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ
อ๋อโอเคครับผม
เราอยู่ในรัตนโกสินทร์
นี่นกด้วย
เราอยู่ที่ไหนครับ
ก็นั่นแหละ ถูกไหมรั้วถูกไหม
ดูข้างบนนั้น
เดี๋ยวนะ
นกออกมาแล้ว
มึงเข้าใจป่ะว่าประตูมันควรต้องใหญ่กว่าประตูอย่างนั้นนะ
เชี่ย นี่คือประตูลูกขุน
ไม่อันนี้ถูกแล้วหมากระโดดไม่ถึง
โอ้โหกระโดดถึงเชื่อกูเถอะ ว่าแมวก็ข้ามมาได้อะ
อ่านอะไร ไม่จริงๆหมาไม่เข้าข้างทางอะ
กูอ่านออกคำเดียวนี่
อาบ้านว่า
ปราง อ้าวเนี่ยจริงๆมันมันตัว
คือโอ้ไอ้เหี้ย
อ่านว่าอะไรนะ
มันมันมันเอาปรางจริงมันมัน
ใช่ใช่
มันตัวมันตัว
ตัวสะกดคำแรกคืออะไร อันนี้แบบ อีป่ะ
เฮ้ยคุณลืมคุณ
ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นจีนไหมเพื่อน
ปรางอันเนี้ย อันเนี้ยเป็นตัวอื่นตัวอื่นมาออกเสียงนอนหนู อันนี้เป็นตัวปอปลา
ไม่ตัวที่สามอ่ะ
มันเป็นเสียงลากยาว
อ๋อ
ปราณ
อ๋อ
ปราง
ไม่ใช่ไม่ใช่เลขหนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยคุณจบญี่ปุ่นนะคุณไม่ใช่เหรอ
นี่เสียงคนจากญี่ปุ่นดิ
คุณจบภาษาญี่ปุ่นห้องไม่ใช่เหรอคุณ
โอ้
อ้าวไอ้กูนึกว่ามันอ่านว่าอี้
คุณลืมหลักสูตร
แล้วก็แบบ อันนี้อยู่ไหนวะ
ทำไมไกด์กูไม่นำเลยวะ
เออ
อ้าวขอโทษครับขอโทษครับ
ไกด์พาไปหาพระที่มีต้นไม้พันหน่อยสินะ
How was a
บอกว่ามาครั้งแรก
ไกด์ก็เพิ่งมาเมื่อกี้ ไกด์ก็เพิ่งมาวันนี้
นี่คือการพักผ่อนอย่างเดียว
พักผ่อนเยี่ยเลย
เฮ้ยมัน
พักผ่อนเอากลับไปเราก็ต้องไปไอ้นี่น้องอีก
เพื่อน เพื่อนดูดิ อากาศโคตรเป็นใจอ่ะ
แจ้งเตือนมาแล้วว่าเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มีโอกาสฝนตก
I want to see monk in the tree
นี่เองหลงทางแน่เลย
พูดเยี่ยอะไรครับ
ฮะไม่มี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 อะไรไม่มีอะไร
พระบนต้นไอ้พระต้นไม้ไง
ต้นไม้
หาพระบนต้นไม้อยู่
ไม่มีมีตรงไหน
เฮ้ย
ไม่น่าไม่น่าจะใช้คำว่ามังเนาะถ้าเรียกเป็นพระพุทธรูป
ตามเพื่อน
เอ่อ
มันน่าจะ
น่ะ
บูดา
เป็นเพราะแบบรูปปั้น
เอ่อ stone
แต่เออ statue อะไรสักอย่าง
อืม
ไม่รู้เพื่อน เพื่อนอะไรรีบ
รีบเหรอ
ไอ้นี่ แอนจริงเหรอ
เฮ้ยเฮียรถนิว
ไม่ใช่
<laughs> รถนิว
เฮ้ยรถนิวเหรอไม่ใช่
รถนิวรถนิว
มึงเห็นไก่มันอ่ะ
ฮะ
อยู่ในซุ้มมึงเห็นไก่อยู่ในซุ้มป่ะ
ไหนไก่
เพราะพวกมึงยังไม่มีบุญ
ไม่เห็นเหรอ
ไก่
เนี่ย
ซุ้มไก่
ไม่เห็นไก่จริงเหรอ
ทุกคนมันบอกมีไก่อยู่ในซุ้ม ใครเห็นพิมพ์หนึ่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยติดกล้อง
ไม่กล้องกล้องมันถ่ายไม่เห็นหรอก เอา
อะไรวะ
ไม่เห็นจริงเหรอ
มาฝนตกเลยมาเมฆครึ้มพอดี
ทุกคนเห็นไก่ไหม
นี่ไก่เต็มเลยเนี่ย
นี่นั่นน่ะ
อยู่ซุ้มละตัว
เอออันนี้มันอันนี้คือวิธีการเลี้ยงของคนสมัยก่อนมันเขาจะเข้าใจด้วย
เออ การขโมย
อร่อยดีนะ
การขโมยเข้าเลยเอาไว้ด้านบน
อร่อยดีนะในต้มอ่ะ
เขาการขโมย
มัน มันจะได้หนีไม่ได้เลย
เออเวลา
พูดดิไหนไหนปืนอัดแรง
ปืนใหญ่อ่ะ
เนี่ย
ดันมึง
เนี่ยปืนใหญ่
ที่มีท่อเขียวต่อลงล่างเนี่ย
ปืนใหญ่
นั่นคือปืนอัดแรงดันนะครับทุกคน
เฮ้ยมันมันเอาไว้หลอกศัตรูมันมันเล็กแล้วมันแรงมาก
โอ้โห ไอ้เหี้ยปืนอัดแรงดันโบราณ
นั่นน่ะอันนั้นที่มีขาตั้งแล้ว
ดูหน้าคนพูดไว้นะ
นั่นน่ะมอท่าน่ะ
ดูหน้าคนพูดไว้นะ
โมท่าเหรอ
เออ
โมท่าเหรอเฮ้ยตัน
นั่นคือหมอท่า
ตอนนั้นลูกเจี๊ยบ
มอท่าทำไมมันเล็กจังวะไอ้
ตอน
หมอท่าแล้วขี้หมา
ตอน อันนั้นเรียกลูกเจี๊ยบเพื่อน
เชียลูกเจี๊ยบโอ้โห